สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปสุดท้ายของคลิป 2 แล้วนะคะส่องกันไปครบ 3 คลิปแล้ว ธาตุสุดท้ายค่ะธาตุ น้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ เป็นการส่องคนรักเก่า How are you คนรักเก่ามันเป็นยังไงบ้าง มันเลิกกันแล้วแล้วมันมีคนใหม่หรือยัง มันคิดถึงเราบ้างไหมสบายดีไหม <laughs> อะไรประมาณนี้ เป็นการดูดวงแบบตะวันตกค่ะ วันที่ไม่เหมือนของไทย วันที่อาจารย์วางไว้ใต้คลิปแล้ว คุณไปเปิดดูว่าคุณเกิดวันที่เท่าไหร่ อยู่ในราศีอะไร อยู่ในธาตุของอะไรนะคะ โอเคไหมส่องเล่นๆ ส่องไว้เป็น guideline ส่องเพราะว่าไม่มีอะไรจะดูประมาณนั้นนะดูได้หมดอาจารย์นะอ่ะ <coughs> น้ำกรกฎมีนพิจิกขอดูสถานการณ์ของน้ำก่อนน้ำเป็นยังไงบ้าง คนที่จะดูคลิปนี้ได้ก็คือคนที่เลิกกันไปแล้วสองคนรักเก่าก็คือเลิกกันไป หรืออยู่ๆก็ทะเลาะกันแล้วเลิกกันไปหายกันไป สถานการณ์ไม่ค่อยชัดเจนอะไรประมาณนั้น อ่ะน้ำขอพลังงานหนึ่งใบ รออะไรอยู่จ๊ะ ไพ่ของน้ำรออะไรอยู่รอคนเก่า คนไกลรอคนที่จากไปรอให้เขากลับมา ยังกำเขาไว้ในมือแน่นเลยสถานการณ์ของคุณระวัง คุณมีการเริ่มต้นงานใหม่ๆนะ ได้รับมอบหมายกับการงานใหม่ๆหรือเปล่า การงานแห่งการเริ่มต้นระวังความขัดแย้งในที่ทำงาน มีความคิดเห็นที่ไม่ลงรอยการร่วมมือกับทำการร่วมมือร่วมแรงการทำงานนั้นอาจจะมีความคิดเห็นที่ไม่ค่อยตรงกันระวังด้วย อ่ะไพ่ใบแรกของคุณการรอคอย รอเราได้อะไร รออะไรอยู่ บางคนรอการทำงานการลงทุนใด ๆ ก็ตามที่เราทำงานทุ่มแรงทุ่มเท ทุ่มใจ เขาจะเห็นผลตอบแทนไหมเจ้านายจะเห็นเราไหมจะเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งไหมจะได้มีเงินไหมจะขั้นขึ้นเงินจะขึ้นไหมประมาณนั้น การเฝ้ารอกับสิ่งที่คุณทำลงไป อดีตที่ผ่านมาเจอ5ดาบทะเลาะกับใครอยู่ อาจจะไม่พอใจใครที่ทำงานทะเลาะกับใคร ทะเลาะกับคนรักกับการที่เราร่วมงานกับใคร คุณจะได้รับหน้าที่ในตำแหน่งใหม่ๆ บางทีคุณเริ่มมองย้อนไปในขณะที่คุณกำลังคิดว่าในสิ่งบางสิ่งบางอย่างเนี่ย มันไม่ถูกไม่ทวนไม่ถูกที่ถูกทาง ไม่ถูกที่ถูกเวลาหรือเปล่า มีความรู้สึกอยากเดินทาง มีการเดินทางเล็กๆน้อยๆ การเดินทางด้วยการทำงาน การเดินทางไปสู่สิ่งใหม่ที่ดีกว่า ความรู้สึกของคุณจะเหมือนกำลังอยากหลุดพ้นจากอะไรบางสิ่งบางอย่าง หลุดพ้นจากความรู้สึก หลุดพ้นจากความทุกข์ หลุดพ้นจากความคิด บางครั้งคนเราความคิดมันทำให้เราทุกข์ เพราะฉะนั้นคิดให้น้อย คิดให้น้อย พูดให้น้อย คิดให้เยอะประมาณนั้นนะจ๊ะ judgment คือการปลดปล่อย ปลดปล่อยจากอะไร จากความทุกข์นี้ไหม มันมีบางสิ่งบางอย่างที่คุณคิดวนเวียน แล้วไม่สามารถตัดสินใจ ไม่สามารถเดินออก ไม่สามารถจะไปทางไหนได้ มีความทุกข์ทรมาน หรือการทำงานกับใครก็แล้วแต่ไม่ค่อยได้ความร่วมมือกับการทำงานสักเท่าไหร่ ประมาณนั้น ขออีกหนึ่งใบ ระวังเรื่องของการเงินขาดแคลนเงินขาดแคลนหรือมีคนมาขอหยิบขอยืมเงินบางคนมาขอเอาดื้อๆก็มีนะคะการเงินให้ระมัดระวังเรื่องของการเงินนิดหนึ่งนะคะโอเคไหมอ่ะทำไมเลิกกันล่ะ นี่คือชีวิตของคุณนะตอนนี้ ทำไมเลิกกันคะ9ถ้วย ช้อยเยอะเลยจ้ะ เจ็บมาเยอะโดนมาแยะ รักครั้งนี้อาจจะเป็นหญิงรักหญิงชายรักชายก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ เรามีความรู้สึกว่า คุณเองอาจจะมีช้อยเยอะก็ได้หรือเขาเองมีช้อยเยอะก็ได้ความรักครั้งนี้มันเป็นความสุขได้มีเดอะซันด้วยนะมันเป็นความสุขได้แต่คุณอาจจะไม่ได้ความชัดเจนกับความสัมพันธ์นี้ความชัดเจนในความสัมพันธ์คุณจะเอาอะไรล่ะความชัดเจนอยากให้เขาบอกเราอยากให้เขาบอกกับใครว่าเราเป็นแฟนอยากให้เขาชัดเจนอยากให้เขาทำอะไรให้มันชัดไม่ใช่คลุมเครือแบบนี้เหมือนคุณรู้สึกว่าคุณเป็นผู้ให้คุณรักเขาอะแต่คุณรู้สึกว่าคุณทำเพื่อเขาคุณรักเขาแต่คุณไม่ได้รับอะไรจากเขาสักเท่าไหร่อาจจะให้กลับคืนมาแต่มันน้อยมันไม่ได้เติมเต็มในสิ่งที่คุณต้องการได้นะคะอยากไปบวชแล้วอ่ะถือศีลกินเจ อยากจะปลีกวิเวกอยู่เงียบๆคนเดียวเพื่อ ไขข้อข้องใจเพื่อคิดทบทวนไม่อยากจะอยู่กับใครไม่ชอบเอะอะโวยวายคุณนิ่งไม่ใช่ว่าคุณไม่รู้สึกคุณรักเขาคุณมีความรู้สึกทุ่มกายทุ่มใจทุ่มเท เพราะฉะนั้นถามว่าทำไมเลิกกันเหรอ เพราะความไม่ชัดเจนเพราะความทิฏฐิเพราะความต้องการที่มากเกินไปประมาณนั้น คุณคิดถึงเขาไหม คุณคิดถึงเขาไหม The Wheel of Fortune คิดถึงสิไม่รักไม่เจ็บอ่ะห้าถ้วยความเสียใจกับสิ่งที่สูญเสียความใจร้อนของคุณเองคิดถึงไหมคิดถึงความแตกต่างThe Hangman คิดถึงไหมสิคิดถึงไม่รักไม่เจ็บไม่รักไม่คิดถึง ความใจร้อนของคุณบางครั้งความใจร้อนของคุณยอมหักไม่ยอมงอหรือความเอาแต่ใจของคุณมากเกินไปก็นำมาซึ่งความแตกต่างแตกต่างระหว่างสถานะฐานะแตกต่างระหว่างความคิดแตกต่างระหว่างการกระทำหรือมีคนที่มีทิฏฐิหรือมีคนที่ต้องการแล้วมันไม่ได้สิ่งที่ตัวเองต้องการเลยตัดถ้าคุณบอกว่าคุณจะให้เขาเลือกระหว่างคุณกับใครคนคนหนึ่งก็ตามถ้าคุณกดดัน ถ้าคุณต้องการเอาชนะ ถ้าคุณมีความรู้สึกว่าดื้อดึงกับความสัมพันธ์นี้มันจะจบลงโดยสิ้นเชิงเพราะที่มันจบลงก็น่าจะเป็นเพราะแบบนี้หรือคุณเข้าไปอยู่ในรักสามเศร้ากับใครเขา เขาเลือกคุณไม่ได้เพราะเขามีใครอยู่เก่าก่อนหรือคุณเองมีใครอยู่เก่าก่อนแล้วคุณมีคนข้างกายหรือยังความรักครั้งนี้มันผิดศีลธรรมไหมความรักครั้งนี้มันเป็นความรุ่มหลงจริงเป็นความรักหรือเป็นแค่ความรุ่มหลงหลงในกิเลสหลงตัณหาหลงในเซ็กหน้าตาหลงในอะไรก็ได้แต่มันเป็นเพียงความรุ่มหลงที่มันเป็น ลักษณะของการแอบคบแอบคุยแอบแซบจะแซบหรือเปล่าไม่รู้อาจารย์ไม่รู้ มีคนมาแซวอาจารย์เมื่อกี้แอบแซบอาจารย์แอบแซบแต่มันไม่แซบแต่มันไม่แซบ อ่ะคุณจะทำยังไงกับความสัมพันธ์นี้ไหม ได้แต่รอคอยอยากกลับไปค่ะ take action อยากกลับไป เพราะว่ารักครั้งนี้มีผลประโยชน์เงินทองหรือเปล่าจ๊ะ รักครั้งนี้อาจจะเติมเต็มกันในเรื่องของงาน support กันในเรื่องของงานหน้าที่การงานหน้าที่การเงินคุณมีครอบครัวแล้วหรือเขามีครอบครัวคะตอบอาจารย์ในเม้นด้วย มันมีใครสักคนที่มีครอบครัวแล้วหรือต่างคนต่างมีครอบครัวแล้วแอบแซบกันอยู่ประมาณนั้นถ้าคุณจะอยากได้ความถ้าหนึ่งกรณีที่หนึ่งก่อนนะกรณีที่คุณมีครอบครัวเขามีครอบครัวและคุณอยากให้ความสัมพันธ์นี้ดีมันดีไม่ได้หรอกค่ะ เพราะคุณก็ไม่เลือกเขาเขาก็ไม่เลือกคุณเพราะฉะนั้นความสัมพันธ์ที่เป็น the devil มันเป็นความรู้สึกที่วนเวียนมันเป็นความรู้สึกที่เป็นกรรมมันไม่ได้เป็นคู่ที่เป็นคู่เกื้อหนุนจุนเจือคู่มีหลายชนิดคู่แท้คู่บุญคู่บารมีอันเนี้ยมันคู่เวรคู่กรรมนะจ๊ะโอเคป่ะ ทำใจทำไปแล้วบอกทำใจหรือรักครั้งนี้อาจจะมีเงินทองผลประโยชน์การ support เขาอาจจะเป็นเจ้านายเขาช่วยเกื้อหนุนเราเขาช่วยดูแลเราในฐานะลูกน้องหรือเราอาจจะเป็นคนที่แบบเขา support ในเรื่องของเงิน support ในเรื่องของจิตใจการ support กันไม่ว่า support ใดๆมันก็คือการ support บางคนอาจจะเติมเต็มกันได้อยู่กับเมียแล้วมันไม่ work อยู่กับคนอื่นแล้วมันเติมเต็มดีบางคนแบบว่าอยู่กับผัวแล้วทะเลาะกันไปอยู่กับกิ๊กแล้วมันดีอะไรประมาณนั้นหรือเปล่า <laughs> โอเคป่ะอ่ะ ไปแอบส่องเขาดูดิเขาเป็นไงบ้าง คนที่คุณเลิกไปเนี่ยคนที่คุณคิดถึงอยู่เนี่ย คนที่คุณไปแอบแซบเนี่ยเขาเป็นไงบ้างไปดูไปแอบส่องชีวิตเขากัน ไปแอบส่องเขากันว่าเขาเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวนะคะ เขาเป็นไงบ้างคะ The Hermit ค่ะเขาเงียบใส่คุณเขาเงียบแล้วก็ปลีกตัวเขาอยากอยู่เงียบๆคนเดียวเขาอาจจะมีพื้นที่ส่วนตัวของเขาที่ทำให้คุณเข้าไม่ถึงบางสิ่งบางอย่างคนเราต้องมีเขาเรียกว่าอะไรอะต้องมีที่ของตัวเองเขาอาจจะทำงานราชการเป็นตำรวจเป็นครูเป็นสสอบตกำนันผู้ใหญ่บ้านอัยการ The Devil จ้าเขาก็คิดถึงคุณอยู่นะ Devil ถ้าขึ้นในตำแหน่งของเขาด้วยตำแหน่งของคุณด้วย Devil มันเป็นภาพแห่งดวงตาค่ะมันเป็นภาพแห่งความคิดถึงมันเป็นความลุ่มหลงมันไม่ได้เป็นความรักคือถ้ามันเป็นความรักรักจะอยู่ในระยะยาวๆเติมเต็มแต่ Devil อ่ะไม่มีเขาแล้วเราจะตายอ่ะมันจะตายเลยนะมันจะตายเลยมันจะขาดใจอ่ะมันทุกข์มันทรมานแสนสาหัสประมาณนั้นแหละ ถามว่าเขาเป็นยังไงบ้างเหรอเขาเสียใจ เขาเสียใจเขาไม่ไว้ใจคุณหรือคุณไม่ไว้ใจเขามีคนทำอะไรลับหลังแอบย่องย่องเวลาอยู่กับเราอย่างพูดอย่างเวลาอยู่คนอื่นพูดอย่างอาจจะไปจับได้ว่าในความรักครั้งนี้เราไม่ใช่ที่หนึ่งเขาบอกคนที่บ้านเขาไม่ดีแต่เขาไปดีกับคนที่บ้านประมาณนั้นปะประมาณนั้นปะ เขาเป็นไงบ้างเหรอ Justice เขาเริ่มคิดถึงความสัมพันธ์นี้ เหตุและผลความยุติธรรม Justice คือตาช่าง The Devil เขายังคิดถึงคุณอยู่แหละถ้าคุณจะไปเขาก็จะล้างถ้าเขาจะไปคุณก็จะล้างแต่รักครั้งแน่มันมีสามดาบ คุณจะเจ็บซ้ำๆในเรื่องเดิมๆปัญหาเดิมๆที่มันไม่สามารถแก้ไขได้ปัญหาเหล่านี้จะมาบอกว่าเธอต้องเลือกฉันหรือจะมาบอกว่าเธอต้องเติมเต็มฉันเธอต้องให้เวลาฉัน ไม่ได้มันไม่ได้คุณรู้เขาก็รู้ข้อจำกัดกันและกัน เขาคิดถึงคุณไหมคะ คิดถึง คิดถึงเขาน้อยใจคุณคิดถึงจริงเขาเฝ้ารอให้ไปง้อขอคืนดีเป็นความคิดถึงที่มันเหมือนอีกคนหนึ่งอ่ะมีฝ่ายหนึ่งที่เอาแต่ใจอยากได้ในสิ่งที่ตัวเอง ต้องการแล้วอีกคนเติมเต็มให้ไม่ได้ เพราะฉะนั้นถามว่าคิดถึงไหมคิดถึงน้อยใจคิดมากสารพัดสารเพเลย เขากับคนของเขาเป็นยังไง ถ้าเขามีแฟนอยู่แล้วในกรณีที่คนที่คุณชอบนี้เขามีครอบครัวอยู่แล้ว เขาสองคนเป็นยังไงกันคะ ไม่ดีค่ะเขาทะเลาะกัน ใช่เขาทะเลาะกัน เป็น Emperor เขาก็รักกันนะถามว่าเขารักกันไหมเขารักกันเพราะไพ่มองว่าเขาสองคนมากันอย่างถูกต้องตามคำนองคองธรรมค่ะเขามีความรักมีความผูกพันกันแต่หนหลังค่ะแต่เขาก็อาจจะเป็นคู่ที่ปกติธรรมดาคือมีทะเลาะกันบ้าง ดีกันบ้างแต่เขาไม่ทิ้งกันค่ะ ย้ำเขาไม่ทิ้งกันค่ะ <laughs> เขาจะ take action อะไรกับคุณไหมคะ เดี๋ยวเขาก็ทักมา ไม่ไปไหนหรอกจริงกรรมของคุณยังไม่หมดจากกันค่ะ มันจะวนมันจะมีการเลิกกันไปแล้วก็กลับมาแล้วก็เลิกกันไปแล้วก็กลับมาเป็นอย่างนี้กี่ครั้งเป็นอย่างนี้กี่หนนานเท่าไหร่แล้วที่คุณยังอยู่ในอารมณ์เหล่านี้มันเป็นเรื่องเดิมๆถ้าคุณกลับไปมองที่ต้นเรื่องเรื่องนี้มันเคยเกิดขึ้นมาแล้วแล้วเลิกกันไปแล้วก็วนกลับมามันก็จะเกิดเป็นเรื่องที่2เรื่องที่3เรื่องที่4แต่เหตุผลมันจะต่างกันออกไปแค่นั้นเองค่ะประมาณนั้น The Death The Chariot อย่าเอาชนะกัน ถ้าเป็นไพ่ที่มีความรู้สึกว่ามันเหนื่อยล้ามากเกินไปหรือในใครบางคนที่ทำผิดศีลธรรม มันก็ไม่มีความสุขแค่คิดมันก็ทุกข์แล้วประมาณนั้นอ่ะขอดูความสัมพันธ์ในอนาคตของคุณสองคนค่ะ น้ำกรกฎมีนพฤศจิก เบื่อหน่ายเซ็งเป็ดไม่พอใจในสิ่งที่ตัวเองมีการสืบการส่องมีรักด้วยนะมี Two of Cups Love love ถามตัวเองก่อนว่าความรักคืออะไร ความรักคืออะไรถ้าคุณบอกว่าคุณรักใครสักคนในขณะที่คุณมีคนของคุณอยู่แล้วคุณถามตัวเองดูว่าถ้าคุณรักเขาจริงๆทำไมคุณไม่เลิกกับคนที่บ้านคุณไปเอาเขาล่ะ มันเป็นความรักจริงๆเหรอมันเป็น Devil หรือเปล่า มันเป็นความลุ่มหลงหรือเปล่าความลุ่มหลงเขาเรียกว่าหน้ามืดตามัวรุ่มหลงไปชั่วขณะ นะคะระวังให้ดีความลุ่มหลงนี้น่ากลัวกว่าความรักเยอะ Two of Cups มันมาแบบนี้รักรักรักไม่ต้องการเวลารักต้องการอิสระรักที่ ความสัมพันธ์จะเป็นไงในอนาคตเหรอ ก็เป็นแบบนี้แหละค่ะลุ่มลุ่มดอนดอนสถานะไม่มีอนาคตร่วมกันสถานะไม่มีความชัดเจนเขาให้คุณไม่ได้คุณให้เขาไม่ได้ความรักมันอยู่ตรงนี้แล้วคุณก็จะเกิดอารมณ์ประมาณเดี๋ยวเบื่อเดี๋ยวอยากเดี๋ยวอยากเลิกเดี๋ยวอยากไปเดี๋ยวก็เลิกเดี๋ยวก็กลับมาเดี๋ยวก็ดีกัน อารมณ์ประมาณนี้แบบนี้กี่ครั้งแบบนี้กี่หน เพราะฉะนั้นเนี่ย ไพ่ยังบอกว่าความสัมพันธ์เนี้ย มันก็ยังเกิดความยากลำบากเหมือนเดิมแหละ ที่ผ่านมาความคิดมากความยากลำบากอุปสรรคอะไรก็ตามที่มันยากลำบากณตอนหน้าณตอนนี้ณตอนหน้าถึงกลับมาแล้วไม่ใช่ว่ามันจะจบลงปัญหาเรานั้นไม่ได้จบ ปัญหามันจะมีให้คุณได้แก้ไขจุกจิกกวนหัวใจหาความสุขจริงๆไม่ได้ความสุขที่แท้จริงคือการที่เราได้อยู่กับคนที่เราไม่จำเป็นต้องไปแอบแซบ เขารักเราเรารักเขาถึงมันจะเติมคนเรามีคนเราตัวเราเองก็ไม่ได้ดีเท่าไหร่ตัวเขาเองก็ไม่ดีเท่าไหร่หัดมองข้อเสียของตัวคนอื่นน้อยลงเราก็เสียเขาก็เสียอันนี้เขาทำให้เราไม่ได้ไม่เป็นไรเราก็ทำตรงนี้ มองโลกในแง่บวกบ้างไม่ใช่มองว่าเราจะเอาแล้วเราจะเอาแล้วเราจะเอาและเราจะเอาแล้วเขาทำให้ไม่ได้เพราะฉะนั้นความรักคือการเสียสละเสียสละอะไรการเสียสละการอดทนการปรับตัวถ้าคุณอยากได้ความรักที่เป็นจริงแต่ถ้าความรักแบบนี้เนี่ยเป็นลักษณะของความลุ่มหลงหลงในกิเลสหลงตัณหาชีวิตมันหลงด้วยราคะของเราเองมันพาไปถ้าชีวิตแบบนี้ความสุขที่แท้จริงไม่มีค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดติดตามอย่าลืมคอมเมนต์ใต้ description box ด้วยอย่าลืมดูดวงส่วนตัวไลน์มาค่ะ @afe0329y แล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ